สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในรายการ MonkeyOne DayTV ครับ อันนี้เป็นการออกอากาศครั้งแรกนะครับ ที่ผมจะต้องถ่ายลง YouTube ครับ การออกอากาศครั้งแรกของผมเนี่ย ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับ เป็นคลิปแรกนะฮะ อันนี้เป็นคลิปแรกที่จะลงครับ สองดาวเลยเหรอ สองดาวเหรอ สองดาว โห สองดาวแพ้แม่ง สองดาวแพ้มีดโคตรกาก หัว หัว โอ้โห หัว อันนี้ผมก็เอาออกอากาศครั้งแรกนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นช่องของผมนะ เป็นช่องที่ไม่มีเหี้ยอะไรมากครับ เพราะยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะครับ ก็ผมขอจบแค่นี้นะครับ ขอจบแค่นี้จริงๆนะ อ่ะ จบแค่นี้จริงๆ พบกันใหม่นะฮะ คลิปหน้า คลิปหน้า เออ สั่น สั่น คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ